สวัสดีครับ วันนี้เจอกับพี่แมนอีกครั้งนะครับมิสเตอร์แมนนะครับวันนี้พี่แมนมีของเล่นโบราณมาให้ดูนะครับนี่ของเล่นชิ้นนี้จะเรียกว่าเจโร่ร็อคนะครับโอเคนะครับก่อนไปรับชมนะครับพี่แมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปโอเคไปรับชมกันเลย นี่นะครับขั้นตอนวิธีการเล่นนะครับให้เราใช้ฝ่ามือนะครับตบแล้วให้ขึ้นทั้งห้าห่วงนะครับนี่แบบนี้นะครับปุ๊บ อันนี้จะขึ้นแค่ห่วงเดียวนะครับจะไม่ได้นะครับจะต้องตบทีเดียวนะครับให้ขึ้นทั้งหมดห้าห่วงนะครับแบบนี้ นี่ ไม่แน่ใจว่าสมัยนี้มีน้องๆเคยเห็นหรือเปล่านะครับแต่ สมัยพี่แมนนะครับยุคหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับของพี่แมนเกิดนะครับจะเคยเห็นแน่นอนนะครับ นี่หมุนประมาณแบบนี้เลยนะครับนี่สามารถโชว์ลีลาลอดใต้ขาหรือว่าสลับ ไขว้สลับได้นะเดี๋ยวพี่แมนจะเล่นให้ดูนะครับห้านาทีว่าพี่แมนจะทำได้หรือเปล่านะครับเริ่มนี่ ห้านาทีนะครับนี่แล้วกดเริ่มเลยป๊าบ ของเล่นชิ้นนี้นะครับตอนนี้น่าจะมีขายอยู่ในพวก Shopee นะครับถ้าเกิดว่าน้องๆเห็นคลิปนี้นะครับลองถามคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่ พี่ที่เกิดยุคหนึ่งเก้าเก้ากว่านะครับลองถามดูนะครับเคยเห็นแน่นอนนะครับของเล่นชิ้นนี้นะครับจะแถมมากับ รองเท้าบาจานะครับเมื่อก่อนนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ นี่จะถึงครึ่งนาทีแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับขั้นตอนวิธีการเล่นนะครับก็หมุน ให้มันหมุนลักษณะแบบนี้นะครับก็สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับนี่ แบบนี้เลยนี่มันก็จะอยู่ตรงแบบนี้นะครับผม มาลุ้นกันนะครับว่าพี่แมนจะถึงห้านาทีไหมครับอันนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วนะครับนี่ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะครับลองค้นหาดูนะครับใน Google ก็มีนะครับค้นหาว่า GYRO ROCK นะครับหรือตามหน้าปกคลิปของพี่แมนเลยนะครับนี่ ของเล่นชิ้นนี้สมัยก่อนนี่ฮิตมากเลยนะครับแข่งกันสนุกเชียวเดี๋ยวพี่แมนจะเล่นให้ถึงห้านาทีให้ดูนะครับผมอันนี้จะไปอย่างไวแล้วนะครับ แต่แล้วก็ผ่านมาสามนาที และแล้วก็เรียบร้อยนะครับนี่ห้านาที yes โอเคนะครับพี่แมนมาเล่นของเล่นชิ้นนี้ให้ดูนะครับเผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะครับก่อนจบพี่แมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ